ลูกค้าเอารถมาแจ้งซ่อมตอนนี้ได้ดำเนินการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูคันนี้เป็นอะไรพี่เล
เบรกหลังมีเสียงดังครับ
อะไรขออีกรอบหนึ่ง
เบรกหลังมีเสียงดัง
เบรกหลังมีเสียงดังแล้วแก้ ดังยังไง
เวลาถอยดังครับอีด
ดังอีท
อีดนิดนิดนิด
อีทอีท
ครับ
อีทวงรางเหรอ
วงวาย
อ๋อวงไฟแก้ไขยังไงมั่ง
หล่อลื่นสลับเบรกใหม่ครับ
อ๋ออันนี้มีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีโอเคเดี๋ยวคุณพี่สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ครับผมวันนี้นำรถมาแจ้งซ่อม รถมีอาการเป็นไงคุณพี่
ใช่ ถึงวันเนี้ยกลับมาจากกรุงเทพก็เลยว่ามันก็ไม่หายดังก็เลยลองมาให้ดู
อ๋อ ครับพี่
ใช่ไหมเพราะว่าคันนี้ออกจากที่นี่ไปยังไม่ถึงปี
อ๋อยังไม่ถึงปีครับพี่
ใช่ยังไม่ถึงปี
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นเพื่อนกับ แม่เฒ่าแก่เราด้วยปั่นจักรยานกับเจ๊ยูมา10
อ๋อ
กว่าปี
โอเคครับผม
ก็เลยเจ๊ยูบอกไม่เสียชื่อเขาอยู่แล้ว
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับผมวันนี้การบริการเป็นยังไงครับพี่ถูกใจไหม
โอเคถูกใจมาก
อ๋อคุณพี่รีบไหม
ได้ ได้
รีบวันนี้รีบไม่รีบเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างรถให้
ไม่รีบไม่รีบ อ่ะได้ได้
โอเคเดี๋ยวนั่งรอในห้อง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับครับผมเดี๋ยวนั่งรอในห้องสักครู่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปชมให้อยู่ฟัง
<laughs> โอเคขอบคุณพี่
เป็นเพื่อนรักเขาสนิทกันมากเป็นเพื่อนกับสามีเขา
อ๋อครับพี่ อ๋อครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวลูกค้าเป็นเพื่อนของคุณแม่ของเถ้าแก่ผมก็วันนี้ลูกค้ารถมาแจ้งซ่อมก็เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตดูแลสักนิดนึงขออนุญาตเอารถไปล้างให้ลูกค้าก่อนล้างทุกคันนะจ๊ะเข้ามาหาได้เลยบ๊ายบาย